Sing that shit.
สวัสดีครับมื้อนี้นอกเรื่องการกินเนี่ยเนาะผมสิพามาตัดผมให้น้องดินครับนี่
Okay.
เนาะตัดผมไหม ตัดผมครับ ครับกล้องก่อนเร็วครับก่อนเร็วครับพี่ๆก่อนครับน้องดินจะเอาทรงอะไรทรงหล่อบ่
สวัสดีครับกันลูก
พร้อมไหม
พร้อม
พร้อมยกมือขึ้นถ้าพร้อมโอเค ตัดเลยครับบานนี่อ่ะนั่งนิ่งๆเดี๋ยวป๊าป๊าจะตัดจวดแล้ว
นั่งนิ่งๆ
อ่าหันหน้าหันหน้าอ่าโอเค ชึบ อ่าโอ้
จักจี
แจ็คกี้บ่ แจ็คกี้ร้ายบ่
นั่งนิ่งๆครับ นั่งนิ่งๆ
มันที่ออกมาเป็นทรงเลย
อ๋อมันก็สิมีทรงล่ะ
ดูดูดู
ซื้อทรง
ตั้งซื้อทรงให้ไปนะ
ทรงเฝ้าบ้านไว้ใช่
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเก็บผมออกจากขาเลย
เก็บผมออกเลยบ่ ก้มหัวก้มลงก้มลงก้มลงเออโอ้เก่งเลยวะ นั่น มันจะแหว่งเลยเนี่ย มันแหว่งเริ่มแหว่งแล้วดิเนี่ย <laughs> ดูดูอยู่นิ่งๆน่ะมันเริ่มแหว่งแล้วเห็นไหม
โลกนั่งนิ่งๆ
หลังแหว่งแล้วเนี่ยเธอมาเบิ้งด้วยเนี่ย <laughs> เธอเดินดูข้างหลังหน่อย <laughs> เดี๋ยวช่างชี้แจงเบิ้ง น้องจะตัดทรงหล่อเนาะเอาเงยหน้าขึ้นก่อนป้าป้าจะตัดข้าง
Okay.
เงยหน้าขึ้นโอ้ยหล่อจังเลยลูก
นี้ละ ปาด คือมันหล่อเท่าวะ
เงยหน้าขึ้นครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามือออกโอ้ตัดตรงนี้บอก
โอ้
ตัดก่อนนะ โอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวช่างปัดผมให้นะ
โอ้
อืมปัดขี้จะดือด้วย ขี้จะดือด้วยอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงป้าป้าปัดให้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวป๊าป๊าจะให้จับอยู่
อืม อ่ะโอเค โอเคโอเคครับ
โอเค
อ่ะ ทีนี้หันทางนี้เร็ว ชึบ
เลย
โอ้ย <laughs> ใจเย็นๆสิ อย่างงวกแรงนะ
นั่งนิ่งๆลูก <laughs> จักจีอ่ะ
จักจีหลายบ่
ดูหน้าป๊าป๊า
ไหนดูชี้เริ่มเป็นทรงยังปาดเริ่มเป็นทรงแล้วเว้ย เริ่มเป็นทรงหล่อแล้วเว้ย
Okay.
เดี๋ยวสิ ต้องตัดเฉยๆเลย เขาชงเฝ้าบ้านเลยนะ เอา
อะ อะไร
แนวบล็อกไปใช่หรอ
อย่าบอก
โอ้ <laughs> บอกเฮียบอกเฮียเดี๋ยวป๊าป๊ายืมปัดก่อน <laughs> โอ้ผมแหว่งเลยเว้ย จับมาจับจับอันนี้ ผมแหว่งเลยเว้ย น่ะ โอ้ขาวมันร่อนเลยอะ ดินเลย ขอโทษเด้อ
แล้วดู
เด้
โอ๊ยป๊าป๊าผมร่วง
เออ นี่ละมันเทมันจับ
โอ๊ย
เออ เทวะล่ะ
โอ๊ย ผู้หายเนี่ยบัดเนี่ยเรียนโอ๊ยมันกระโปะ มันไม่ใช่หมวกกันน็อกนะยังไม่ได้ ยังไม่ได้ตัดทรงสกินเฮดอ่ะ บางครั้งนี่นะคือใครอยู่เด้บางทางนั่น
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอากรรไกรมาเล็มตรงนี้หน่อยไก่ซับมีปะ
มี
เออเนี่ย บอก ป้ายืมหวีก่อน ชึบ อืม อืม
ลูกสาว
อืม อันนี้เป็นขั้นตอนของการซับนะเธอ อืมคือขาดอะไรเธอ
เออมันดีเนาะ ซับจังไดเป็นอะไร
<laughs> ดู โอ้ทั้งหนาวเลยเนาะบ่
เอาจับขึ้นมาก่อน
เดี๋ยว เรียนดู
เออจับขึ้นมาก็ซับ แย่ทั้งหน้าเหียนคักปานนั้น
บ๊ายบาย
อืม บาดเนี่ย
อืม
เรียบร้อยเลย
ทรงหล่อเลย
<laughs> ดิน <laughs> ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะลูกจากเรารอ โอ้
บ๊ายบายอันนี้
โอ้
บ๊ายบายนี่คืออะไรอ่ะ
ดินไงหน้าเจ๊ <laughs> หล่อไหม
คืออะไรคะ
ดินไงหน้าเจ๊
มันใครไหม
เอาใหม่เอาอีกเอาอีกตรงนี้เอาอีก
เอ๊ะ
อืม
จากน้อยก็สิได้สกินเฮดระบาด
มันตัดออกกันแย่ๆอยู่
กระปกกระโดดกระตกกระตกอะไรแต่ทำจุด
ดูดู ดู อืม ไหนดูสิโห คนอะไรวะหล่อเทวะ ป้าด เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งลง
ที่แรก
มือออก
หนูอยากเอาแป้ง
เอาลูกอย่าก้มขนาดนั้นลูก
เงยหน้าขึ้น
เออ
เออคุณน่ะหล่อบันนี้ตัวคนน่ะ
แม่ส้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าป้าปัดออกให้
เฮ้ย นึกว่ามันเอากระโปรงมางุ้มไว้
อืม
โอ้ยแป้ง
เนี่ยแหละมาอยากจะหมดแล้วออกหมดแล้ว ป้าออกให้หมดแล้วโอ้หน้าน้องชอบมากเลยเนี่ยชอบทรงผมนี้มากเลยบ่
ลง
เอา
ลงก่อน
เอาลงลง
<laughs> หมดตัดแล้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ลงก่อนไปนะ
เดี๋ยว
ไป
เดี๋ยวดู <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวป้าป้าหนีบตรงนี้ให้อีกก่อน
ทาแป้งก่อนดิ
ไหนเงยหน้าดูสิ
จื้ย
ดูหน้าหล่อๆฟู ป้าด ข้างหลังทำไมมันเป็นแหว่งๆแบบนี้
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าตัดตรงนี้ให้อีกก่อน ไม่ตัดแล้วไปแล้วบาดนี้
เขียนแห้งไป
เรียบร้อยแล้วครับเบิ้งผลงานของผม ลาพ้นแล้ว ทางนี้ทางนี้พ้นแล้ว <laughs> ครับสำหรับมื้อนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ แล้วพอกันในคลิปต่อไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับก่อนเร็วครับก่อนครับไป เฮ้ย รอหลายบ่ทีนี้น่ะ
Sing that shit. Shit.